อันนี้เดี๋ยวเราผัดกะเพรา ผัดกะเพราเนื้อนะคะ ให้น้องไม้ อ่ะเดี๋ยวสับเนื้อ กินเผ็ดปะ
ไม่เผ็ด
ไม่ใส่พริกเลย
เม็ดเดียว ไม่ไม่เอาเม็ดใหญ่นะ
มันใช้อย่างประหยัด เดี๋ยวได้เดี๋ยว หั่นพริกกันนี้ไม่ได้
ทำยังไง
หั่นเฉียงๆอ่ะ
เนี่ยออก เดี๋ยวเป็นยังไงนะ
ใช่
มันทำอะไร
ใส่หนึ่ง แล้วเองก็เด็ดกะเพรารอเลย อันนี้เราจะพริกใส่นะคะ แล้วก็จะผัดเนื้อ น้องไม้ไม่กินเผ็ดใส่แค่หน่อยเดียว เดี๋ยวเราผัดพริกให้หอมก่อน แล้วก็ใส่เนื้อที่เราสับไปเลย แล้วก็จะคนให้เนื้อมัน ไม่เป็นก้อนค่ะ มันจะได้สุกไวๆ เดี๋ยวเรารอให้สุก เนื้อสุกแล้วก็จะปรุงรส อันนี้ชูรส ซอสภูเขา แล้วก็ตัดหวาน แล้วก็น้ำปลา อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ เค็มแน่ แล้วก็ใส่กะเพรา เสร็จแล้ว กินหมดไหมเนี่ย
โอ้โหใส่ใบกะเพราเยอะจังเลย
เขี่ยไง ไม่งั้นเขาจะเรียกผัดกะเพราเหรอ กินหมดไหมเนี่ย
ไม่หมด
ข้าวหรือกลับ
ข้าว
พอปะ
พอพอกัน
ทำไมอร่อยเงียบไปนะ
นี่เดี๋ยวจะลองชิม หนูสับใบละเอียดหรือเจ๊ผัดไม่ออกจากกันในตัวเจ๊
ฮะ เป็นก้อนอะ
มันเป็นอันนี้ปะ
มันมันไง
เออเอาไม่ออก
มันก็จะเหนียว อร่อยไหม
ยังไม่ได้กิน
เอาเหรอ เป็นไง
อร่อยอร่อย เฮ้ยมันนี้ทำไม่เค็มอ่ะ แต่เหมือนจะจืดๆหน่อย
พูดตามสิ
จะอร่อย หรือพอกินกับข้าวแล้วมันเลยจืดๆหน่อย ทำไมคำนี้ไม่หวาน
รสชาติเป็นไง เค็มไหม ไม่เค็ม
อืม
จืดไหม
คำแรกจืดคำที่กินนี่เนี่ยหวาน
มัน มากระทะเดียวกันไหมเนี่ย
นี่มันเป็นก้อนมันเลยแบบมันมันบ้านหนูกิน
มันน่าจะติด
ไม่ต้องเติมแล้วมั้ง
เค็มปีอ่ะ
และไปกินให้หมดจะหมดหรือเปล่า เหลืออยู่ในกระทะด้วยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเราขอตัวน้องไม้กินข้าวก่อนนะคะสนใจเสื้อทักแชทเพจมาได้เลยนะคะ วันนี้ใส่สีเดียวกันด้วย
แต่โดนแขนยาว
อันนี้เป็นแขนยาวนะคะอันนี้แขนสั้น เสื้อก็มีสองสีนะคะสีขาวกับสีดำทั้งแขนยาวและแขนสั้นสนใจทักแชทเพจมาได้เลยนะคะมีตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส ถึง ห้า เอ็กซ์ แอล นะคะ เสื้อก็มีครบไซส์สนใจทักมาได้เลยนะคะ